โอ้ เบิ่งพุ้นนะ น้ำโดนนะครับ ขึ้นหลายขนาดเลย อ๋อ เบิ่งครับ น้ำขึ้นหลายแฮงนะ น้ำโดน ได้บ่ โอ้ บ่ทันได้ น้ำเยอะเนาะ โอ้ เบิ่ง น้ำขึ้นเนาะ ทุ่งนามั่งทางนี้ จะไปเบิ่งเขาเจ้าก่อน เขาเจ้ากำลังเอาปลา
โอ้ เมื่อวานบ่ได้ทำที่ไหน เมื่อวานนี้บ่มีน้ำนี่ มันหาขึ้นเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้ เบิ่งครับน้ำ
ปานอยู่ทะเล
ปานทะเลสาบ
พุ้นน่ะ บ่อนเพิ่นใส่มองเห็นบ่น่ะ พุ้นน่ะ
ทุ่งนา
เอาแม่นเบิดบ่อ้ายน่ะ
ทุ่งนาบ่หม่องอันนี้ หรือเป็นป่า โอ้ ทุ่งนาเพิ่นว่า
นาก็เฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าน้ำมันท่วม เฮ็ดนา เฮ็ดนาแซงเนาะ
เบิ่งครับ
โอ้ มันเป็นป่านะ
น้ำไหล ขอเบิ่งปลาเขาเจ้าใกล้ๆ ก่อน
โอ้ เพิ่นได้ปลาแล้ว
ใส่นี่นะ
โอ้
หากะใส่เมื่อกี้บ่
ปล่อยไปละ
ใส่เมื่อกี้นี่ได้แล้วเขาเจ้า
ได้ตัวสองตัว หากะใส่เมื่อกี้เนี่ย
ใหญ่
โอ้ เบิ่งแบ็คกราวด์ข้างหลังงามเนาะ
มันใหญ่อ้อมหมดเลยเนี่ย คนที่แล้วด้วยนะ หมายเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ พุ้นปะไกลๆ พุ้นน่ะ โอ้ ย่างจนเมื่อยแล้วบาดเลยนะ
ชึบ น้ำบ่ได้เลิกเด้อ หม่องนี้เขตทุ่งนา ออกไปทางฝั่งนั้นจะเป็นห้วย เป็นสายน้ำไป
โอ้ น้ำใสเติบเนาะ
เพิ่นมาใส่มอง
ได้ปลาบ่ ยากนำขี้เหยื่อลอยมานำนี่แหละ เศษไม้เนี่ย
มาลุ้นกันนะ
นี่นะครับ
โอ้ ทางพุ้นก็มีนะคน โอ้โห
ลุ่มน้ำ
เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันทางพุ้น
สายน้ำโดนมันออก มันท่วมตลอดนะครับ ถ้ามันหนักกว่านี้ก็จะขึ้นสูงกว่านี้อีกประมาณ โอ้ว่ามันที ท่วมหัวเจ้าบ่ถ้ามันท่วมมาเรีย เออเนาะแม่นเนาะ
ท่วมทุกปี
ท่วมทุกปีนะครับ ถ้าจะทำก็ทำนาแซงได้เฮ็ดนาแซงบ่นี่นะ
นะเบิ่ง
ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ
เฮ็ดหน้าปีบ่ได้เนาะ
นาปีบ่ได้แล้วเนี่ยนาปีจังได๋น้ำจังซี่นะ
หน้าปีน้ำท่วมตลอด ต้องเฮ็ดนาแซงอย่างเดียว
ทำนาแซง
ครับ จะมากันสองคนนะ
แล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าคุณขุดบ่อแล้วทำ
นี่ เป็นอยู่นี่กับอยู่นี่
ไอ้นี่ไว้นะทำ เจาะไว้นะครับ ปลา
เดี๋ยวเบิ่ง ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้กะ น้ำเพิ่งขึ้นนะครับเนี่ย วิวทิวทัศน์ก็เจ้างามเด้อ แต่ปีก่อนมากอะน้ำกับบ่ได้ขึ้นฮอตพีนะครับปีก่อนที่ผมมาช่วงนี้แหละ ก็เห็นยังเห็นเด็กน้อยกระโดดขึ้นต้นไม้กระโดดน้ำอยู่ มาปีนี้พี่ไหลมาฮอตพี่ หลายขนาดเลย บ่มีปิงบ่
มันก็มีหั้นแหละสายน้ำหนอง ย้านได้ข้อย
<laughs> ยานแล้วบ่ยันปิง <laughs> ยันปิงอ่ะ เบิดเอามันว่า บรรยากาศก็เจ้าคักขนาดเลย ได้เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ระหว่างทางกะโอ้ น้ำขึ้นมาว่าพี่เลยนะครับน้ำขึ้นมาหลายขนาด อาจจะเป็นช่วงที่คนกำลัง แบบมาหาปลาหลายนะช่วงนี้นะครับน้ำขึ้นแบบนี้ ข้างหน้าเห็นรถจอดอาจจะเป็น คนมาหาปลาก็ได้นะครับ อันนี้เส้นไปพูนนะครับ ห้วยน้ำใสไป ถ้ำป่าเสื่อมที่เขาเปิดใหม่นะเส้นนี้ โอ้นี่ทางนี้ก็จะเอาปลาเนี่ย โอ้ก็จะมาเอาปลา รถสองคันเลย แล้วตรงนี้น้ำไหลแห้งนะ นี่ข้างๆเลย โอ้ อันที่เราเห็นรถจอดเนี่ยเจ้ามาหาปลาทั้งนั้นเลยนะครับ บาสนะ ท่วม เสาไฟฟ้าเบิดแหละทางนี้ โอ้พุ่นนะพุ่นนะ อยู่นี่น้ำไหลแห้ง เอาเราบายบายครับผมต้องเบิ่งเราก่อนจังหน่อย <laughs> โอ้ ได้หลายบ่ ได้อยู่บ่ โอ้หากะมา หากะมาฮอด <laughs> เบิ่งพุ่นนะเอายกพุ่นนะ โอ้ยบ่ได้จักโต <laughs> โอ้เบิ่งน้ำแห้งเด้อนี่นี่นี่ ไหลปานพายุ โอ้แบบ สุดยอดเลย น้ำแห้งนะครับ ไปก่อนเด้อ โอเค คนบายบายใส่ก็เลยต้องแวะแน่ โอ้จุดนี้น้ำแห้งหลายบ้านี่ งัวก็จอดอยู่กลางทางบ้านี่งัวก็ได้ โอ้ ดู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  โอ้ไหลแห้งคักกันนี่ ป่าตุ ไหลเชี่ยวเลยนะครับ อันนี้เมื่อก่อนเป็นเฮือนเดี๋ยวนี้บ่ <laughs> กระเจ้าใส่กระเจ้าอันสีลือออกแล้วนะ น้ำไหลครับตรงนี้น้ำไหลน้ำลาก เบื้องทางนี่ โอ้ให้แต่น้ำขึ้นเนาะเทือนกับเจ้าเนาะนี่ อีกหน่อยนึงก็ฮอดเทือนกับเจ้า น่ะน้ำ เบ้าตรงนี้ <laughs> ยังเหลือแต่หลังคานะครับ โอ้ อันนั้นข้างล่างรั้วโอ้ท่วมพ้นรั้วนะครับ รั้วก็ยังท่วมเลยตรงนี้ มีเรือพร้อม นี่ตรงนี้สิเป็นถ้ำออกมาเลยทางนี้ นี่เป็นถ้ำออกมาหมดข้างในนี่ แล้วน้ำขึ้นเขาสิเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ปึ๊บ เพิ่นเอาปลา ทางนี้ก็มีนะครับ โอ้โห นี่แหละวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ น้ำขึ้นน้ำมาก็มาหาปลากัน อ๋อ ซูม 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 โอ้ย ได้หมากหอยขึ้นมาสองหน่วย <laughs> ถึงว่านะ บ่เห็นเขาเจ้าดำนาเฮ็ดนาทางนี้นะ สวยน้ำท่วมทุกปี เขาเจ้าก็เลยบ่ได้ดำ บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่นาแซง นาปังเนาะ โอ้ย เห็นงัว โอ้ งัว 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 งัว